โอ้
ด้วยความน้ำหนักมือแต่ละคนไม่เท่ากันไง
ฮะไม่ไม่เท่ากันแล้วก็ความแข็งมันไม่เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราลอง ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง เราจะรู้ว่าน้ำหนักของเราเป็นยังไง เราเอานิ้วลองให้ติดให้ติดกิ่ง เบียด เอานิ้วเนี้ยเบียดขึ้นมาให้มันชนมีด เนี่ย
โอ้ยเสียวโดนมือ
มันไม่โดนเพราะว่ามันมันจะไปด้วยกันไงฮะ มันไปพร้อมมีด พยายามให้เฉียงเฉียงมันเป็นเป็นจะแรงเฉือน
เฉียงหน้าหรือเฉียงหลังครับ
เฉียงเฉียงเนี้ยเนี้ยเนี่ยเฉียงออกเฉียงออก
เฉียง
อ่าอ่า
นั่งท่าเดียวกับอาจารย์
อ่าเฉียงออก เฉียงไม่
ตามความถนัดเราก็ได้ คือสามารถปาดได้หลายๆรอบอย่างเงี้ย
เฉียงออก เอามาชี้
คือ
มันต้องตัดด้วยให้มันแค่แหลมอย่างเดียวเหรอะคะ
อ่า
ความบางของอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยว
ก็คือให้มันเรียบเป็นหน้าเสมอกันไปอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนั้นนะ
อือฮะ
เราก็แต่งอีกนิดเดียว
มันจำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมเพื่อให้มันเสียบเข้ากับอีตัวต้นแม่ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
เงี้ย
อืมเหมือนให้มันเว้าระดับได้ระดับกัน
อืม อืม ก็คืออย่างที่บอกว่า ทำไงให้มันแนบสนิท
มันแข็งตัวนี้
แล้วถ้าอย่างมันเป็นเป็นอย่างนี้เราก็เลื่อนเลื่อนแล้วแล้วก็ถ้าถ้าฝั่ง
อ่า ก็คือผมผม
เราต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือว่าต้องแบบทั้งสองคะ
เราควรจะเลือกเลือกที่มันกิ่งที่มันเท่าๆกันน่ะ
กราฟได้แล้ว
อืม
อืม
นะคุณเนี่ย
ทีนี้ถ้ากิ่งไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะมีวิธี
เอาตั้งหลายอัน อืม
ก็คือสมมติกิ่งไม่เท่ากันนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้อันนี้มันใหญ่กว่า
ค่ะ
เราก็จะปาดแค่ให้มันเท่าๆกัน
ก็คือปาดรอยตรงแผล
ตัดออกนิดนึง
อ่า อย่างเงี้ย
อืม
เราก็สามารถที่จะ แปะติดเข้าไปได้ แล้วก็พัน ทีนี้มันจะไม่เท่ากันไง
ก็คือให้มันอยู่ให้มันเป็นลำต้นเดียวกันให้ได้
อ่า คือทำไงให้แผลเนี่ยมันแนบสนิทกัน
อ๋อนี่ผมทำอย่างนี้ครับตอนนี้
อืม
เนี่ย
ตอนนั้น
ใช่
ถ้าอย่างนี้เนี่ยพอมันไม่เท่ากันเนี่ย มันจะมีช่องว่าง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะ
ครับ
ถูก
อย่างเงี้ยมีช่องว่างแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาในอนาคต ที่มันจะทำให้มีติดเชื้อมีอะไรเงี้ยฮะ
อืม นั่นคือเราเอาแค่ด้านข้างออกนิดนึงก็ได้ให้มันสัมผัสก็คือให้เท่ารอยแผลของกิ่งพันธุ์
อ่า ใช่ นะเนี่ย กิ่งมันใกล้ๆกัน นะ เหมือนกันเราก็ ปาด
เอาทีเดียว
อ่า
เราไม่รู้กี่ที
แล้วอันนี้เราก็วัดกะให้มันเท่าๆกันเหมือนกัน นี้ตรงนี้ เอานิ้วกลาง แตะนี้ข้างหลัง
โอ้ชี้กลาง
อ่า อันนี้วางทาบเข้าไป ให้มันชนหัวชนชนท้ายกัน อย่างเงี้ย นะ ไอ เทปใสดึงให้เป็นเส้นนี้ก่อน
เป็นเส้นครับ
อืม เอานิ้วชี้จับ พัน สักสามรอบก็ได้
ไม่จำเป็น
เพื่อให้มันเพื่อให้มันให้มัน
อ๋อ ให้มันอยู่
มัดมันไว้ก่อน
สนิท
ก่อน
อ่าแล้วทีนี้เราก็พันลง
อ๋อ
ก็คือมัดบนก่อนแล้วก็พันลงล่างใช่ไหมครับ
พันตรงกลางเลยมัดตรงกลางเลย
มัดกลาง
อืม
มัดกลางก่อนแล้วค่อยพันลงไป
อืม นะแล้วก็พันขึ้น
ตอน ตอนแรกไม่จำเป็นต้องให้มันเป็นเต็มแผ่นใหญ่
ไม่จำเป็นเป็นเชือกทำเป็นเชือกเลยอะ
อืม
มัด เพื่อให้มันอยู่สนิทในตำแหน่งที่เราต้องการ นะ
แล้วก็พันจากล่าง
พออย่างนี้เสร็จอืม สอด เข้าไป
อันนี้คือมัดตรงกลางหรือตรงด้านบนครับ
ตรงไหนก็ได้
อ๋อขอแค่มัด
อืม
แล้วพันพันไอ้นี่พันมาถึงไหนอะคะพี่ ขึ้นมาถึงข้างบน
ขึ้นให้จนมิดแผลมันอ่ะ
ขึ้นมาจนมิดแผลมัน
อืม
แล้วก็ถึงจะผูก
อืม มิดแผลแล้วก็พันลงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ ผูก เนี้ยเสร็จ
นี่ก็เสร็จวิธี
แค่เนี้ย
อืมแล้วก็พลาสติกสวม
พลาสติกสวมผูกเชือก
สวมพลาสติก
แล้วเวลาเราเราต้องหาอะไรทาตรงนี้ไหมครับ
ไม่จำเป็น
อืม
มันก็จะ นี้
อืม มัดลง
แค่นี้
เสร็จแล้ว
แล้วต้องใช้ถุงกระดาษครอบไหมคะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราไว้ในร่มไม่จำเป็น
อืม อืม แต่ถ้าเราปลูกลงแปลง
ถ้าปลูกลงแปลงเนี่ยจะพันพาราฟิล์มก่อน
โอ้ยยุงกัด
แล้วเราจำเป็นไหมครับว่าต้องมาแกะพาราฟิล์มออก
ไม่จำเป็น เพราะเดี๋ยวมันสลายของมันเอง
อ๋อ แล้วแผลนี่คือเราเราต้องมาแกะออก ตอนกี่วันครับ
ถ้ามาแกะออกก็ประมาณสักสองเดือน
สองเดือนค่อยแกะออกถ้าแกะออกก่อนหน้านี้เป็นอะไรไหมครับ
ก็ ถ้ามันยังไม่สนิทก็มีโอกาสหลุด
อ๋อ
ติดเชื้อ
อืม
สองเดือนในที่นี้หกสิบวันเลยนะพี่
ฮะ
มันมันไม่มีมันไม่มีเอ่อราเอ้ยมันไม่มีพวกเชื้อราเข้าทำลายใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมติเราเอาแผลออกมันก็อาจจะมีโอกาส
แล้ว อืม ติดเชื้อ มันต้องรดนงรดน้ำไหมคะ
อืม
กี่วันถึงรดน้ำ
ก็ที่ที่ต้นมันก็รดน้ำพอชื้นชื้นไม่ต้องรดเยอะ
ถ้าช่วงเสียบยอดนี่คือ
อืม
ก็คือที่ผมสังครับ
คือถ้ามันมีมันไม่มีใบเนี่ย
ฮะ
มันดูดขึ้นมามันสังเคราะห์แสงไม่ได้มันมีโอกาสเน่า
ครับ
อืม
อ๋อกรณีที่ไม่มีใบเราก็ต้องงดน้ำไปก่อนช่วงนึง
อืม ไม่ไม่ถึงขนาดงดก็คือลดพอชื้นๆ
เลือก พอให้ชื้น แต่ไม่ต้องมากเท่าที่มีใบ
อืม ใช่ ที่เราจะไป ลง ที่เป็นกลางแจ้ง
อืม
พันตรงไหนอะพี่ หรือว่าตรงไหนก็ได้
พันตั้งแต่ตาตั้งแต่ตาขึ้นไป
ต้องเลือกพันตั้งแต่ตาขึ้นไป
อืม
อ๋อปล่อยพาราฟิล์มสลายเองเลย
ครับ
ไม่ต้องมาแกะออกเพราะว่ามันมันสลายเองใช่ไหมครับ
มันสลายเอง แล้วก็ตามันสามารถจะแทงทะลุตัวพาราฟีนขึ้นมาได้
อืม
พันทั้งหมดสองรอบ
ฮะสองรอบ
พันล่างขึ้นบนพันบนลงล่าง
แล้วก็พยายามปิดยอดมันให้ให้สนิท
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เราสามารถทำไว้ก่อนได้ไหมคะแล้วเราแบบไปเสียบใช่ไหมคะ
ได้ อ่า ผมก็ตัดมาเสร็จผมก็มานั่งทำ
อ๋อฮะ
สบายๆแล้วพอถึงเวลาก็ออกไป
อืม อืม
ส่วนมากพี่เสียบยอดเวลาไหนครับส่วนมากเออ
ไม่เลือก
อ๋อ
ได้หมด
อืม
ตลอด
ทีนี้
ว่างตอนไหนก็เสียบ
อืม
นี่ต้นใหญ่ชอบ
ทีเนี้ย ถ้า ปกติขนาดถ้ามันต้นใหญ่นะ
อืม
เสียง
แข็งโบ๊กเลย
อืมเพราะต้นนี้แก่มากแล้ว เนี่ยผมก็จะปาดเฉียงๆอย่างนี้นิดหนึ่ง แล้วก็มาด้านหลังเนี่ย สมมติว่าอันเนี้ยเราก็จะปาด
อันนี้คือในกรณีที่กิ่งพันธุ์เล็กกว่าต้นตอ
อ่า เนี่ย
ทีเดียวเลย
แล้วเราก็ไปปาดเป็นแผล
น้อยหนึ่ง
ไม่ต้องเยอะ พอๆกับ ขนาดของกิ่ง
อืม อืม
ค่ะอาจารย์ เชิญ
ก็เหมือนกัน คือบางคนเขาก็เอาพาราฟิล์ม พันเลย
อืม
แต่ผม มือผมหนักมันชอบขาด
อืม
นั่นก็เหมือนกัน แล้วก็ วางนิ้ว แปะเข้าไป ให้มันเสมอ กดเข้าไป นิ้วชี้ เราก็จะจับปลายตัวนี้ กดเข้าไป แล้วเราก็พัน ล็อก
อ๋อคือล็อกเป็นเส้นก่อน
อ่าล็อกให้เนี่ยอันนี้มันก็แนบกันแล้วใช่ไหม
ฮะ
อืม
ล็อกแล้วก็จัดแผลให้มัน พอดีกันปุ๊บเราก็พันทับ
อืม
อย่างเงี้ย ตัว
อืมแล้วเราก็พันทับ
อ่า เงี้ย พันจากข้างล่างขึ้นข้างบนจนกระทั่งปิด
ให้แน่น อือฮึ
ปิดแผลมันให้สนิท แล้วก็พันลงไปอีกทีนึง
อืม
สักสองนาทีเงี้ยแล้วเราก็ดึงยาวๆแล้วก็พันล็อกอะ พัน เก็บปลาย ดึงให้แน่นอย่างเงี้ยก็จบ
อืม
อ๋อแล้วก็
อย่างเงี้ยเสร็จ ถ้ามันอยู่กลางแจ้งเราก็กระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อ
อ๋อ
อือฮึอืม
เปิดข้างบนไว้อย่างเงี้ย
เพราะว่าทำไมต้องเปิดข้างบนครับ
ให้มันเจอแสงบ้างไม่ถึงขนาดมืด
อ๋อก็คือหลุมของผมอะครับพี่ก็คือมันจะเป็นสแลนคลุมไว้
อืม
อันนี้คือเราควรใส่ถุงกระดาษห่อไหมครับ
ถ้าสแลนคุมไม่จำเป็นก็ได้
ไม่จำเป็น
อืม
อ๋อ
ไม่เอาใบออกหมด ก็จะทิ้งใบไว้สักสองสามใบเขาบอกไว้ให้มันสังเคราะห์แสง
อืม
อย่างเงี้ย เขาจะทิ้งเงี้ยแล้วก็มาเสียบตรงนี้
อ๋อก็คือเก็บใบล่าง
อ่าในวิธีของลุงรันเขา
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะไปเสียบยอดๆนู่นเลยเนี่ยนะหมายถึงว่าต้นเนี้ยเขาไปเสียบยอดๆเลยแล้วก็เอามีใบเลี้ยงไว้
อ๋อ ค่ะ ก็ได้
อ่าก็ได้หรือเราเสียบที่ตอนี้ก็ได้แล้วแต่ คือ เราจะเลือกในตำแหน่งที่มันเท่ากับกิ่ง ยอดที่เราจะมาเสียบ
อืม
สมมุติอันเนี้ย
ค่ะ
มันเท่ากันตรงนี้อ่าเราก็เอาตรงนี้
อืม
อืม
แล้วถ้ามันใกล้เคียงอะครับตรงนี้
อ๋อถ้า ถ้าแบบ
อ่าคือถ้ามันต่างกันมากๆก็เสียบเป็นแบบนี้ก็ได้
เลือกยอดใหม่ <chuckles> อืม
ตอนนี้ผมเอาตรงนี้ได้ไหมครับหรือจะหรือว่าบน
ได้
อ๋อ ถ้าเรา ถ้าเรามียอดพันธุ์แล้วเราหาตำแหน่ง ถ้าอย่างอันนี้ อ๋อ ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องลองค่ะ
อ่ามันใหญ่ไป
ลองหาดูว่า อ๋อ ถ้าตรงนี้ได้ เราก็
อ่า
เริ่มจากตรงนี้
คือที่ดีที่สุดของการเสียบเป็นแบบไอ เขาเรียกว่าอะไรฝานบวบเนี่ย
ฝานบวบ ค่ะ
ก็คือกิ่งพันธุ์เท่ากับ
เท่ากันกับลำต้น
เอ่อเท่าต้นต่อ
อา เท่ากับต้นตอ
แผลมันจะสนิทสวยมาก เหมือนอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามัน
ค่ะ
สนิทแนบเป็น
ใช่เหมือนเป็นต้นเดียวกัน
เอ่อเหมือนเป็นต้นเดียวกันเลย
เป็นเหมือนลำต้นเดียวกัน
ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็อนาคตมันมีโอกาสที่จะ ติดเชื้อได้แถวๆนี้
ค่ะ
อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรเท่าไหร่เพราะผมก็เสียบมาเยอะ
อืม อืม แต่ที่ ถ้าอย่างงี้ คือเราต้องแบบพันให้แน่นแบบให้แนบชิด
อ่า อ่า
อ่า พยายามให้แนบชิดที่สุด
ก็ที่ผมบอกอ่ะอันที่หนึ่งตอสมบูรณ์
ค่ะ
ยอดสมบูรณ์
ค่ะ
มีดสะอาด
อือฮึ
ใช่ไหม มีดสะอาด แผลแนบสนิทก็คือการฝานเนี่ยให้แผลแนบสนิทแล้วก็พันแน่น
ค่ะ
อ่ะห้าเรื่อง
อืม
แล้วไอ้การเช็ดอุปกรณ์เราควรเช็ดยังไงครับอืม
แล้วก็เช็ดมีด
อืม
จำเป็นต้องเปลี่ยนนี่ทุกครั้งไหมครับแอลกอฮอล์
ก็พอมันชื้นๆนะฮะ ก็พอให้มันเปียกๆมันไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนมันบ่อย
ไปแล้วนะก๊อฟ
อ่า
ผมใส่เลยฮะ
ใส่นะ
โอ้โหใส่มือตัวเอง
เสร็จแล้ว นิ้ว นี้
อืม
แตะนี่ อันนี้ทาบเสร็จ
อืม นิ้วโป้งจับไว้
อันนี้โป้งจับ
อืม
ไว้
อืม แล้วเทป เทปเวลาจับนี้
เทป
อันนี้นะ ปลายอย่างนี้ใช่ไหมจับงี้
ค่ะ จับอย่างนี้
อืม
อันนี้ จับอย่างนี้
อืม เอานิ้วชี้ เอาเอาเอาด้านนอกดิ
เฮ้ย
เอาเอาเอามาไว้ข้างหลังอ่า
อันเอาอันนี้มาไว้ข้างหลัง
อ่า เอานิ้วชี้จับ
อันนี้เดี๋ยวนะ
เอานิ้วชี้จับแล้วก็พันเลย
นิ้วชี้จับ
หมุนเลย
หมุนไปก่อนเลยไม่ต้องรอเป็นแผ่น
สามรอบ
เหรอ
อืม นั่นแหละ หมุนไปเลย
สาม
ดึง
ดึงให้มัน
ดึงหน่อย
ตึงนิดนึง
ตึง
อืม อ่า โอเค ทีนี้เราพันไปแล้ว
ๆมัน
ทีนี้พัน พันไอ้นั่นไปเลย
พันเป็นแผ่น
เออ
พันแบบเต็มแผ่นเลย
นะ พันไปเรื่อยๆ พันไปเรื่อยจนกระทั่งมัน มันถึงเต็มแผ่น ดึง ดึงให้แน่นนิดนึง
ดึงให้แน่น
อ่า เพราะฉะนั้นเวลาดึงเนี่ย ใช้นิ้วโป้เป็นตัวบังคับ นิ้วโป้เป็นตัวบังคับระยะ
ไม่น่าได้
อ่า นิ้วโป้เนี้ยจับไว้ อ่า แล้วดึง อ่า
อา
ไม่น่ารอด
อาจารย์ครับของผม อันนี้ถูกไหมครับ
ได้ อืม ทีนี้ถ้ามันเท่ากันเนี่ย ปาดตรงนี้ให้เฉียงไปถึงมุมนี้เลย
อ๋อก็คือปาดให้เฉียงอีก
อืม
โอ้
อ่ะ ขึ้นไป
หนูรู้สึกเหมือนต้น
อ่าแต่ง
แต่ง
นี้จะไม่รอดเลย
ปลายนิดนึง แต่งปลายนิดเดียว ให้มันแหลม อ่ะ โอเค พยายามดึงให้ตึงกว่านี้อีก
ดึงเหมือนทำก้านดอกไม้อ่ะ
ดึงขึ้นไปอีกนิดนึง พันขึ้นไปสูงอีกหน่อย ให้มิดแผล อืม อีกสักสองสามรอบ
แน่นๆหน่อย
ไม่น่ารอดนะ
เออ
ไม่เป็นไร
ผมรู้ สาเหตุแล้วครับ ผมคิดว่ามันควรทำบ่อยๆทำให้ชิน
อ้าว อาจารย์ก็บอกอยู่ว่ามันขึ้นอยู่กับความชำนาญหนู
คือผมทำครั้งแรกไม่อยากจะคุย ยี่สิบต้นไม่ติดสักต้นหนึ่ง
เนี่ยเห็นไหม
ของผมสองร้อยติดห้าครับ
อ่า เห็นไหม แล้วก็มาค่อยๆจับทริคแล้วก็
อืมอันนี้คือ
เอ่อพอเราเริ่มชำนาญมากขึ้นมากขึ้นก็ โอเค อย่างกับเมื่อกี้ที่
อันนี้พอแล้ว
ที่ไปดูกันที่ผมไม่นั่นว่า ที่ถอดถุงออกแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม สามสิบสองต้น ผมก็ติดหมด
อืม
อืม
นะคะ
ผมโซดีฮะ
อืม นี่
ผูกอย่าลืมเก็บปลาย
อ๋อคือถ้ามันเป็นผิวเรียบๆนี้คืออันนี้คือมีดคม
อ่า เนี่ย ชุดแรกเนี่ยเราดึงให้มันยาวกว่านี้นิด ดึงให้มันยืดอย่างนี้หน่อยหนึ่ง โอเค
พันตรงกลางใช่ไหมครับ
อ่า นิ้วโป้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่
นิ้วกลาง นิ้วกลางวาง
โอ้ชี้กลาง
อ่า นิ้วโป้งจับ อืม อ่าโอเค
อ่ะ
นิ้วไม่ เออ นิ้ว นิ้วกลางอย่าปล่อยดิ นิ้วกลางพยายามอย่าปล่อย อ่า แล้วเอานิ้วชี้จับปลายเชือก กดเข้ามาที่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 ตัวกิ่ง นิ้วชี้ อ่ะ
ผมถ่ายนี้ได้ไหม
อ่า
ลองลองดูก่อนครับ
อ่า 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 ได้ แล้วก็พัน
แล้วก็
นั่นน่ะ เออ สักสามสี่รอบ
พัน
แล้วดูว่า โอเค มันมันแน่นแล้ว
แน่นไหม
ทีนี้ก็ พันแบเลย พันให้ พยายาม control ให้เชือกมัน
พันขึ้นบน
เอ๊ะ ให้ ให้ตัวพันน่ะมันสั้นๆ โดยใช้นิ้วโป้งเป็นตัว ตัว ตัวบังคับ อ่า
ล่างขึ้นบนหรือ
เอาพันลงมาข้างล่างก่อน ลงมาข้างล่างให้สุดแผล แล้วค่อย ดึงขึ้นข้าง เอ่อ พันขึ้นข้างบน เอาละ พันขึ้นข้างบน
ทำไมเหมือน ดูไอ้นี่ไม่ถนัด
ปั๊บ
ขึ้นไปให้อีก
ขึ้นไปอีก
พันอีก อืม นั่นแหละ แล้วดึงให้ตึง แล้วก็พันลง
โอเคครับ
พยายาม control ให้เชือกมันสั้นๆ เทปพันเนี่ยให้มันสั้นๆ มันจะ มันจะดึงได้ตึงกว่า
อ๋อครับ
อ่ะ นั่นแหละ
แล้วก็
อ่ะ เด็ด โอเค นี่ติด แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ซื้อกลับด้วยนะครับ
อ่า ถือกลับไปทดสอบ ไป ไป
ไปเลี้ยง แล้วก็ถือกลับมามามันที
ปีใหม่ครับผมซื้อกลับมา
อืม อืม
ได้มันยาวไปปะ
ไม่เป็นไรครับ ก็ อ่า พัน อย่างเงี้ย
ก็คือเอาด้านคมอยู่ด้านล่าง
อืม
อ่า ถ้าเอาด้าน รองนิ้วอยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะเกิดรอยช้ำ
ไปซ้ำเยอะ
อ่า
อ๋อ
อ่า
เงี้ย แล้วก็
แล้วเอาวิธีกด
พัน เนี่ย ไอ้นิ้วโป้งเนี่ย จะ เนี่ย แล้วก็พัน
อ๋อพันแบบนี้ไปก่อน
อืม พันปุ๊บ แล้วเราค่อยปล่อยมือ พออันนี้มันแนบสนิท
อ่าฮะ
ติดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็เนี่ย ให้มันชิดๆอย่างเงี้ย
อ๋อพยายามให้ชิดชิด
อ่า
ชิดชิด
เนี่ย
ชิดชิด
พันแนบชิดๆกันไปอย่างเงี้ย เราก็จะ control ได้ ได้ง่าย
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม